สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ เย็นชุ่มฉ่ำตั้งแต่เมื่อคืนครับ ฝนตกเมื่อวาน แล้วก็มาตกกลางคืน <laughs> เช้านี้ก็เลยดอยสุเทพสวยๆครับ ดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่า บุปชาติล้วนงามตา นามล้ำค่า นครพิงค์ คำขวัญจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเช้าก็มานั่งกินกาแฟที่ริมแม่น้ำปิงแล้วก็ มาติดตามข่าวสารการเมืองนะครับ ก็ ไม่ได้เข้าไปดูอะไรมาก เอ่อ ท่าน ท่านอะไรนะเดี๋ยว ท่านพิภพธงชัยเหรอ ขอขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ เพราะท่านเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ ท่านพิภพธงชัยก็ให้สัมภาษณ์กับช่องอะไร ม-มติชนออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ ก็ พูด พูดเกี่ยวกับ เอ่อ เนี่ยเนาะ การจัดตั้งรัฐบาลอะไรเงี้ย ระหว่างพรรคใหญ่สองพรรค ยังทำไมยังไม่เรียบร้อยสักที หรือว่า น่าจะ เรียบร้อยไปด้วยดีอะไรเงี้ย อย่าง แล้วก็ของคุณ เอ่อ สัมภาษณ์คุณ เอ่อ อ่า สุธรรม สุธรรมแสงประทุมนะครับ ก็ อดีตแกนนำ พรรคเพื่อไทยสมัยก่อน แล้วก็อดีต แกนนำนักศึกษา สิบสี่ ตุลานะครับ โอ้ คนนี้ก็นั่นแหละ ก็ท่านก็ ก็สัมภาษณ์ก็ให้แง่คิดให้แนวคิด เกี่ยวกับ ลูกๆหลานๆในพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็คนเก่าๆด้วยมั้ง ก็เหมือนกับสอนเนาะ หรือว่าเตือนสติว่า เออ ในเมื่อ ประชาชน อุตส่าห์ เทคะแนนให้ฝ่าย ฝ่ายประชาธิปไตยเนาะ <laughs> ฝ่าย เอ่อ ก็คือเขา เขาเรียกกันเองกันเนาะ เขาเรียกกันเองว่าฝ่ายนี้ฝ่ายประชาธิปไตย อีกฝ่ายนึงก็ฝ่ายแบบอีกฝ่ายนึงอะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็ บอกว่าในเมื่อประชาชนมอบ ความไว้วางใจให้พวกเราเนี่ย พวกเราก็รับไม้มาก็ต้องรีบดำเนินการ ไปตามเจตนารมณ์ของประชาชน เอ่อ ผลประโยชน์ของพรรคต้องน้อยกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ หรือว่าผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ย เออ ต้องน้อยกว่าประเทศชาติ ต้องมอง เจตนารมณ์ที่ประชาชนเขามอบให้มา ก็รวมทั้งหมดก็ สิบสี่ กับ สิบ สิบเอ็ด เหรอ สิบเอ็ด สิบสอง ล้านเสียงเนาะ ก็เยอะมากนะครับ เยอะ ก็ อย่าทำให้ประชาชนเขาผิดหวังอะไรเงี้ย เออ ท่านก็ย้ำแบบว่าเจตนารมณ์เนาะว่า เอ่ ยึดตามหลักเนาะที่ประเพณี ที่เราเคยปฏิบัติกันมาส่วนใหญ่ก็พรรคอันดับหนึ่งก็จะส่วนมากจะได้ตำแหน่ง ประธานไปแล้วก็ได้ ได้ตำแหน่งนายกไปอะไรเงี้ย ถ้ารวมกันได้ อืมตามครรลอง วิถีทางประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยเนาะก็จริงๆก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็ทั้งสองท่านก็พยายามออกมาเตือนสติ <laughs> โดยเฉพาะท่านพิภพก็ท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าครั้งนี้ ไม่ ไม่เป็น ไปตามที่ประชาชนเขาหวังมาอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีการ มีการแบบว่า พลิกล็อก พรรคอันดับสองอาจจะไปร่วมกับ อีกฝ่ายหนึ่งมาจัดตั้งรัฐบาลเงี้ย ท่านบอกว่าครั้งหน้าระวังให้ดีเงี้ย คน คนคนหนุ่มสาวรุ่นที่ว่าอัดอั้นมา เจ็ดแปด ปีเก้าปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย แล้วอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยคอยดูอะไรเงี้ย จะเกิดปรากฏการณ์แบบถล่มทลายเลย <laughs> คือ คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยจะ ออกมานะครับ ก็คงจะเป็นพรรคก้าวไกลแหละ จะ ได้รับการเทคะแนนเสียง มากยิ่งกว่านี้นะครับ ก็น่าก็ให้ข้อคิด เนาะมาเตือนสติ ท่านพิภพก็ก็เป็นอดีตแกนนำเอ่ออะไรนะกลุ่มพันธมิตรมั้งเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอืมนั่นแหละพิภพธงชัย อืมก็ แต่มาทุกวันนี้ก็คงแบบว่าเห็นซากปรักหักพัง จากการแบบว่าต้อง เนี่ย ความเห็นต่างอะไรเงี้ยแล้วก็ อะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่างเลยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอืมจะสู้กันแทบล้มแทบตายอะไรเงี้ยสุดท้ายก็บ้านเมืองก็เสียหาย บ้านเมืองเสียหายนะครับไม่ไปไหนสักทีล้าหลัง อ่า ยิ่งเวทีการเมืองระหว่างประเทศนี่ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้รับการยอมรับนะครับ <coughs> จากนานาประเทศนะครับ ได้ฟังข้อคิดจากสองท่านนี้เนาะก็ คงมาช่วย มาช่วยเตือนสตินะครับพวก พวกกลุ่มหรือว่า บางคนนะครับที่ กำลังจะทำอะไรแหวกแนวนะครับ <laughs> แหวกแนวเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่เฮ้ยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยอืมซึ่งมันมันเป็นระบบนักการเมืองเก่า น้ำเน่านะครับก็มันก็ จริงๆอ่ะถ้า อย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนาะ แปดเก้า ปีเนี่ยคือเนี่ย เป็นประสบการณ์อันล้ำค่าของ บรรดานักการเมืองที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยต้อง ต้องรู้แล้วต้อง เขาเรียกอะไรต้องสำนึกเนาะว่าโอ้โห อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันลากยาว แปดเก้า ปีแล้วบ้านเมือง ยังไม่ค่อยไปไหนอะไรแต่ก็ยังว่าแหละมันก็ รวมๆด้วยเศรษฐกิจโลกนะครับมันอยู่ในช่วงภาวะถดถอยนะก็แล้วก็รัฐบาลชุดที่ผ่านมาก็มาจังหวะเข้ามาพอดีนะครับก็หลายๆอย่างมันมันก็ปนๆกันนะครับ จะว่าเขาไม่เก่งก็ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับก็ เป็นภาวะเศรษฐกิจโลกด้วย ทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจนะครับปั่นป่วนไปทั่วโลก <laughs> ครับทุกวันนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ แถบ แถบยุโรปเนาะนั่นแหละก็ กำลังงัดข้อกันอยู่นะครับแล้วก็ แล้วก็มีนักวิชาการบางท่านนะครับก็ออกมา วิเคราะห์ว่าวันหน้าเหตุการณ์คล้ายๆยูเครนเนี่ยอาจจะลุกลามมา จุดประเด็นได้รับการจุดประเด็นแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งเป็น จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับเชื่อมต่อกับมหาอำนาจที่กำลังจะขึ้นมาทัดเทียม กับ กับเจ้าเดิมนะครับก็ พวกเราก็รอดูต่อไปเนาะเพราะพวกเราเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยนะครับ เสียงไม่มี <laughs> ก็ค่อยๆดูนะครับก็ต้อง พูดถึงการดำเนินการวิถีทางทางการทูตเนาะก็ต้อง โอนอ่อนผ่อนตามนะครับ ให้กับทุกๆชาตินะครับมหาอำนาจนะครับ ไม่ใช่เอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ลำบากนะครับเพราะว่าเราเป็นประเทศเล็กเนาะก็ก็ โอ้ แดดมาแล้ว <laughs> แดดไล่นะครับก็โอเคครับวันนี้ก็พูด ก็คงจะประมาณนี้เนาะก็มา เราก็ฐานะพลเมืองไทยนะครับคนหนึ่งนะที่มีความห่วงใย ประเทศชาตินะครับประเทศชาติแล้วก็ห่วงใยเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับที่กำลังจะเติบโตไปเป็นกำลังสำคัญของประเทศในวันหน้าแหละ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนนะครับก็อยากจะให้เข้ามาแล้วก็บริหารประเทศให้ดีนะครับให้ประเทศไทยเจริญนะครับเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศนะครับ ประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับทุกๆฝ่ายนะครับก็อยากจะเห็นอะไรดีๆมันเกิดขึ้นมาเนาะ อืมกว่าที่เป็นอยู่นะครับให้ดีกว่าที่เป็นอยู่เยอะๆนะครับยิ่งๆขึ้นไปนะครับก็ ก็ขอใจช่วยทุกฝ่ายเนาะให้ ปรองดองกันลด อัตรานะครับ <laughs> ลด ความเห็นส่วนตัว ให้คำนึงถึง ผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนนะครับโดยเฉพาะ นักเลือกตั้งที่มาตามระบอบวิถีทางประชาธิปไตยเนาะก็ยังไงก็เอาใจช่วยทุกฝ่ายนะครับก็ขอให้ขับเคลื่อนกันไปให้ประสบความสำเร็จนะครับจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศนะครับอีกสี่ปีถ้าไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ยังไงก็ต้องให้โอกาสนะครับก็ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ